ค่ายลูกเสือ สถานที่ฝึกความอดทนของเด็กชั้นประถมและมัธยม ที่เป็นที่ที่สร้างความทรงจำให้กับเด็กๆมากมายหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นการทำฐานกิจกรรม การนอนค้างคืนกับเพื่อน กิจกรรมรอบกองไฟ การเดินทางไกล การทำอาหาร ซึ่งแม่งไม่เคยอร่อยเลย และการฝึกระเบียบวินัย แน่นอนตัวพี่ก็เคยเป็นลูกเสือเหมือนกับทุกคนเนี่ยแหละ และพี่อยากจะโม้หน่อยว่าพี่เนี่ยเคยเป็นหัวหน้าหมู่ด้วย ตอนนั้นจำได้เลยว่าพี่เนี่ยอยู่หมู่สิงโตโคตรเท่สำหรับพี่เนี่ยถ้าเทียบกับหมู่สิงโตกับขบวนการห้าสี หมู่สิงโตเนี่ยก็คือสีแดงพระเอกแน่นอน ตอนนั้นมีแต่เพื่อนๆอยากจะมาอยู่หมู่เดียวกับพี่เต็มไปหมด หน้าที่ของหัวหน้าหมู่อย่างพี่เนี่ยก็คือ คืออืมคืออะไรวะนี่กูทำอะไรบ้างวะเนี่ยทุกวันนี้พี่ยังจำไม่ได้เลยรู้แค่ว่าต้องถือไม้งามแล้วก็เป่านกหวีดตอนสวนสนามนอกนั้นก็เป็นเบ๊กับคุณครูและเพื่อนๆทุกคนอ้าวแล้วมันดีอยู่ไหนวะเนี่ยพี่จำได้ว่าตอนที่พี่ไปเข้าค่ายลูกเสือครั้งแรกเลยเนี่ยน่าจะเป็นช่วงป ห้า เด็กๆเลยใสๆตอนเช้าเนี่ยพี่ก็ต้องรีบแหกขี้ตาตื่นมาแต่เช้าเพื่อมาขึ้นรถบัสออกไปค่ายลูกเสือต่างจังหวัดกับเพื่อนๆระหว่างทางเนี่ยพี่รู้สึกตื่นเต้นมากครื้นเครงสุดๆเพราะได้ออกมานอนค้างคืนกับเพื่อนๆครั้งแรกแต่พอถึงค่ายลูกเสือปั๊บโอ้โห นี่มันอะไรครับเนี่ยภาพที่พี่คิดไว้ตอนแรกอ่ะคือห้องนอนติดแอร์ทำกิจกรรมในหอประชุมอากาศเย็นๆสบายแต่ความเป็นจริงก็คือที่นี่มันกันดารสุดๆมองไปทางไหนก็เจอแต่ป่าเต็มไปหมดแต่ก็ไม่ได้แย่เกินอย่างน้อยก็มีลานปูนให้ทำกิจกรรมกับบ้านพักแยกชายหญิงอืมงั้นเราขอไปเก็บที่บ้านพักก่อนละกันอย่างน้อยอ่ะที่นอนก็น่าจะมีฟูกกับแอร์เย็นๆให้เราอะเดะนี่มันเสื่อแล้วนั่นมันพัดลมแล้วเวลานอนนอนเรียงกันแบบนี้พี่ช็อกอยู่พักหนึ่งเพราะพี่ไม่เคยเข้าค่ายลูกเสือมาก่อนแต่เวลาไม่มีแล้วเลยต้องรีบจองที่นอนแล้วก็ออกไปรวมตัวกับเพื่อนๆที่ลานกิจกรรมพอทุกคนมารวมกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพิธีเปิดมาเพลงมา ไม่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 เราไม่ได้เปิดกันแบบนี้เปิดแบบลูกเสือก็คือ Grand House หรือการเปิดกองค่ายลูกเสือที่จะเปรียบเทียบตัวเราและเพื่อนๆเป็นฝูงหมาป่าและมีหมาป่าตัวพ่อชื่อว่าอาเคล่าอยู่ตรงกลางผู้กำกับกองจะเริ่มด้วยการเรียกแพ็คแพ็คแพ็คพร้อมกับทำมือวนรอบตัวประมาณ สามถึงสี่ รอบจังหวะนั้นลูกเสือทุกคนต้องตอบกลับมาว่าแพ็คแล้วค่อยวิ่งไปล้อมรอบผู้กำกับกองเป็นวงกลมเหมือนฝูงหมาป่าเลยจากนั้นผู้กำกับกองเนี่ยจะผายมือขึ้นแล้วค่อยพลิกลงลูกเสือทุกคนต้องนั่งบนส้นเท้าแบบนี้โอ้โหเหมือนเลยเหมือนหมาป่าเปล่าเหมือนกบหยอกหยอกอันนี้หมาป่าชัดๆแล้วพอผู้กำกับกองหงายมือขึ้นเราก็ต้องเงยหน้าขึ้นและตะโกนว่า พร้อมกับกระโดดขึ้นมาจากนั้นหัวหน้าหมู่ก็จะพูดว่าจงทำดีจงทำดีจงทำดีสามครั้งโดยหันซ้ายกลางแล้วก็ขวาอ้าวทำไมเงียบอ่ะในหัวหน้าหมู่อ่ะปกติหัวหน้าหมู่จะต้องอยู่ตรงกับผู้กำกับกอง อ้าวกูนี่หว่าจงทำดีจงทำดีจงทำดีแล้วทุกคนก็จะพูดพร้อมกันว่า เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการ ดีนะพี่ยังรู้ตัวทันไม่งั้นได้ยืนรอกันเป็นชั่วโมงแน่โดนเพื่อนกระทืบแน่นอนหลังจากเสร็จพิธีเปิดกองแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความมันอันต่อไปนั่นก็คือการเข้าฐาน ฐานลูกเสือมีไว้เพื่อฝึกความสามัคคีและฝึกการเป็นผู้นำฐานในค่ายลูกเสือที่พี่ประทับใจและจำมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็จะมีฐานผูกเงื่อนน้องๆอาจจะเคยเห็นเชือกที่ลูกเสือพกกันแบบนี้ใช่ไหมไอเนี่ยแหละคือเชือกที่ลูกเสือทุกคนต้องมีในฐานนี้เงื่อนที่เรียนก็จะมีเงื่อนพิรอดเงื่อนขัดสมาธิเงื่อนตะตูดเป็ดเอ้ยเงื่อนตะกรุดเบ็ดและเงื่อนอื่นๆอีกเพียบพี่เป็นคนหนึ่งที่ผูกเงื่อนไม่ได้เรื่องเลยทำไม่เป็นขนาดครูมานั่งสอนเนี่ยก็ยังไม่รอดเอานักเรียนทำตามครูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเสร็จแล้ววัดใครจะไปทำได้วะ ฐานทำอาหารวัตถุดิบพร้อมกระทะพร้อมไฟพร้อมและนี่คือรายการเชฟกระทะเหล็กทุยไม่ใช่แล้วฐานนี้พี่มั่นใจมากๆมั่นใจว่าทำได้มั่นใจว่าเละแน่นอนเพราะพี่ไม่เคยทำอาหารมาก่อนแต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆในหมู่พี่ก็ไม่เคยเหมือนกันหมู่สิงโตแปดคนยืนจ้องหน้ากันหน้ากองไฟพี่ที่เป็นหัวหน้าหมู่ก็เลยลุยก่อนเลยราดน้ำมันลงบนกระทะเอาซะชุ่มเลยอีกคนตอกไข่ใส่อีกคนใส่หมูตามอีกคนปรุงรสชาติและทำการฟาดกระทะปาบปาบปาบเทใส่จานเรียบร้อยหน้าตาก็ดูโอเคนะเสียอย่างเดียวแดกไม่ได้แนะนำเลยว่าใครที่เป็นหัวหน้าหมู่อย่าลืมหาคนทำอาหารเป็นมาอยู่ในหมู่ด้วยก็ดีฐานเดินข้ามฝั่งฐานนี้ไม่มีอะไรเลยง่ายมากมีท่ออยู่ท่อนหนึ่งเดินบนท่อข้ามไปอีกฝั่งให้ได้ห้ามตกจบฟังดูง่ายแต่ฐานนี้ได้สร้างความทรงจำอันเลวร้ายให้กับพี่เป็นอย่างมากตอนมาถึงฐานนี้เพื่อนๆในหมู่พี่เนี่ยได้ทำการเดินข้ามฝั่งไปอย่างรวดเร็วดูง่ายมากเหลือแค่พี่นั่นแหละที่เป็นหัวหน้าหมู่คนเดียวพอถึงตาพี่คุณครูประจำฐานก็ตะโกนขู่ว่าให้ระวังในน้ำด้วยนะเมื่อวานเพิ่งเห็นจระเข้ว่ายผ่านไปอ้าวแล้วเพิ่งมาบอกกูเนี่ยนะด้วยความเป็นเด็กพี่เชื่อสนิทเลยข้ามไปอีกฝั่งให้ได้ห้ามตกพี่เลยข้ามฝั่งโดยการนั่งค่อมแล้วค่อยๆไถตูดไปแทนพี่ไถไปจนประมาณครึ่งท่อทันใดนั้นตัวพี่เนี่ยก็โดนแรงโน้มถ่วงของโลกเล่นงานตัวพี่บนท่อข้ามไปอีกฝั่งให้ได้ห้ามตกจบพี่ร้องไห้หนักมากกลัวโดนจระเข้แดกจนพี่มารู้ทีหลังว่าน้ำแม่งสูงแค่ครึ่งเข่าเองแม่งเอ้ยเพื่อนๆในหมู่เนี่ยขำพี่กันใหญ่ส่วนพี่เนี่ยทั้งเปียกทั้งอายแถมโดนคุณครูจับไปอาบน้ำอีกเฮ้ยทุกวันนี้เนี่ยพี่ยังหลอนกับเรื่องนี้อยู่เลยหลังจบการเข้าฐานก็จะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมรอบกองไฟแต่ก่อนอื่นต้องไปอาบน้ำก่อนและใช่ครับห้องอาบน้ำรวมเอาจริงๆพี่เป็นคนขี้อายเพราะไม่เคยอาบน้ำกับคนอื่นมาก่อนมันเขินแปลกๆแต่พอพี่เดินเข้าห้องน้ำพี่ก็เจอกับสงครามอันดุเดือดเพื่อนๆสาดน้ำใส่กันอย่างเมามันปราณวารีเต็มไปหมดไอ้นั่นก็สาดไอ้นี่ก็สาดสรุปคือพี่อาบน้ำไม่ได้เลยถูสบู่สบู่ก็หลุดสระผมแชมพูก็หายแม่งเอ้ยลืมเรื่องขี้อายไปเลยพออาบน้ำเสร็จก็ต้องไปรวมตัวกันที่ลานกิจกรรมแต่ละห้องก็จะออกมาทำการแสดงให้คนอื่นดูบางห้องก็แสดงละครบาง
เด็ดจริงๆด้วยค่ะคุณพี่
บางห้องก็เล่นดนตรี ห้องของพี่เราเต้นกันพี่ก็เต้นด้วยแต่ไม่ใช่เพราะพี่ชอบเต้นหรอกนะที่พี่ไปแสดงเนี่ยเพราะพี่มีคนที่แอบชอบอยู่แต่เขาก็ไปเต้นด้วยนี่แหละโอ้โหพลังมาเต็มเต้นอย่างพริ้วหลังจบรอบกองไฟโคตรเหนื่อยทั้งเข้าฐานทั้งทำกิจกรรมพี่เลยรีบกลับมาที่บ้านพักกะจะรีบนอนไวๆเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแต่คิดเราว่าจะได้นอนง่ายๆตอนแรกตาพี่ก็ปรือๆและจะหลับอยู่แล้วสักพักก็มีใครไม่รู้มาสะกิดเบิ่มเบิ่มฮะมึงนอนยังวะยังแต่ใกล้แล้วอ้าวเหรอโทษโทษอืมเบิ่มเบิ่มอะไรมึงเคยได้ยินเรื่องเล่าไหมวะเรื่องไหนวะที่มีลูกเสือคนหนึ่งมาเข้าค่ายลูกเสือค่ายนี้นี่แหละบังเอิญไปเข้าฐานเดินข้ามฝั่งแต่พลาดตกลงไปในน้ำหัวฟาดก้อนหินตายแต่วิญญาณของเด็กคนนั้นน่ะยังไม่ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่ในค่ายนี่แหละแล้วรอต้อนรับลูกเสือหมู่ใหม่ๆเรื่อยๆแล้วมึงจะเล่าเพื่อกูไม่ได้เล่ากูแค่ถามว่าเคยได้ยินไหมกูไม่เคยได้ยินอ่าเคเคโชคดีนะเพื่อนแล้วเพื่อนมันก็ไปนอนปล่อยให้พี่เนี่ยนอนตาแข็งอยู่คนเดียวเป็นชั่วโมงหลอนเลยสรุปคืนนั้นน่ะพี่ก็ไม่ได้นอนทั้งคืนพอจบแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถบัสกลับบ้านพอพี่นั่งรถบนเบาะปุ๊บพี่ก็สลบทันทีจำอะไรไม่ได้เลยตื่นมาก็ถึงโรงเรียนแล้วเป็นการปิดฉากการเข้าค่ายลูกเสือแบบงงๆใครที่มีประสบการณ์หรือเจออะไรคล้ายๆกับพี่ก็สามารถเล่าให้พี่ฟังได้เนอะก่อนจากกันวันนี้ขอเข้าสู่ช่วงอวด fan art ก่อนขอขอบคุณน้องรัชชานนท์น้องกันอเนกน้องสงบน้องวุฒิพัฒน์น้องนุชารัตน์น้องมาวินน้องสมบูรณ์น้องคูก้าน้องรัตพงศ์น้องกฤษณพงศ์น้องมิกกี้น้องโกเอสสวยน้องออกโทนน้องพิก เอส ซี เอช น้องปันน้องพรประวิทย์น้องธนัทน้องวรินทร์น้องบอสคิริโตะน้องพิชออนน้องบวรน้องไอซ์น้องอิทธิพัฒน์น้องคนลมรูปทุกรูปสวยมากเลยครับพี่จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย